พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณปีเตอร์ คาลิกิริ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ไม่เคยรู้สึกน่ารำคาญ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อ หก ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ จะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน คุณปีเตอร์ คาลิกิริ เป็นพยานว่า
เรามักจะได้รับโทรศัพท์จากลูกชายของเราทั้งสองคน แต่คนเล็กโทรมาบ่อยกว่า เขาโทรมาหาเราทุกวัน ไม่เพียงแต่วันพิเศษหรือวันหยุดเท่านั้น ตอนที่ผมยังเป็นเจ้าหน้าที่ที่โบสถ์ เขามักจะโทรมาบ่อยมาก จนเมื่อโทรศัพท์ของผมดังขึ้นระหว่างการประชุม หัวหน้าศิษยาภิบาลของเราจะพูดว่า บอกเบนด้วยว่าผมกล่าวสวัสดีเขาด้วย บางครั้งเบนจะโทรมาในช่วงเวลาที่ผมไม่สะดวก ผมไม่เคยเบื่อที่จะรับสายของเขาเลย ไม่ว่าเรื่องที่เขาโทรมาคุยจะสำคัญหรือไม่ เพราะผมรู้สึกว่าชอบที่จะคุยกับเขา บางครั้งเมื่อผมอ่านข้อพระคัมภีร์ที่ยกมาในวันนี้ ผมสงสัยว่าทำไมพระเจ้าถึงสนใจคำอธิษฐานของผม ถึงแม้พระองค์จะทรงทราบแล้วว่าผมต้องการอะไร ทำให้ผมก็จำเสียงโทรศัพท์ของเบนที่โทรมาได้ เราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าคำอธิษฐานของเราจะดูเหมือนจะไม่สำคัญ เราไม่ได้ไปรบกวนพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานถึงเรื่องที่เราเป็นห่วงอยู่ แน่นอนว่าพระเจ้าทรงรู้ว่าเราต้องการอะไรก่อนที่เราจะขอ พระเยซูทรงสอนเราเกี่ยวกับเมื่อเราอธิษฐาน ไม่ใช่สิ ถ้าเราอธิษฐาน เราควรเข้าไปหาพระองค์เดี๋ยวนี้ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะได้ยินเสียงของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าไม่เคยเบื่อที่จะได้ยินเสียงของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนที่กังวลว่าจะรบกวนพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดยกโทษที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสงสัยในความห่วงใยของพระองค์ ขอทรงเตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถที่จะติดต่อกับพระองค์ผ่านทางการอธิษฐานเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ